มาอีกเรื่องหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับอย่างที่เกริ่นไว้ตั้งแต่ช่วงต้นของรายการ ทีมงานขึ้นภาพตัวเลขยอดรวมงบประมาณ 3.185 ล้านล้านขึ้นมานิดหนึ่งก่อนครับ ในการอภิปรายร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2566 นะครับซึ่งก็ผ่านวาระรับหลักการ ตั้งกรรมาธิการไป 72 คน นะครับจากทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล และคณะรัฐมนตรีเพื่อไปแปลญัตติ นะครับว่ากันตามรายมาตรา นะครับงบประมาณ 3.185 ล้านล้านนะครับเป็นงบที่เราตั้งจ่าย จากประมาณการว่าเราจะเก็บรายได้ได้ 2.49 ล้านล้าน นะครับทำให้รายรับน้อยกว่ารายจ่าย 695,000 ล้านอันนี้ก็ต้องกู้ นะครับ ต้องกู้มา ทีนี้ในการอภิปรายที่ผ่านมาเนี่ย นะครับมันมีการพูดถึง งบรายจ่ายอยู่ตัวหนึ่ง ก็คืองบประมาณที่เกี่ยวข้องกับ เงินเดือน ข้าราชการประจำเบี้ยหวัดบำนาญข้าราชการ ที่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลที่แกเป็นคนอภิปรายเรื่องนี้ นะครับแล้วก็ เป็นการ ตั้งข้อสังเกตนะครับถึง งบประมาณนะครับที่เกี่ยวข้องกับบำเหน็จบำนาญเนี่ยว่ามันเป็นปัญหา นะครับว่ามันเป็นปัญหาที่มันไม่สามารถจะมีเงินไปใช้ในการพัฒนาประเทศได้ คุณพิธาบอกว่างบ 3.185 ล้านล้านที่รัฐบาลเสนอเนี่ยสามารถใช้ได้จริงแค่เพียง 30% หรือคิดเป็นจำนวนเงิน 1.1 ล้านล้านเท่านั้นจึงแทบไม่เหลือเงินสำหรับพัฒนาประเทศและเศรษฐกิจ นะครับแล้วก็ไปยกตัวอย่างว่าเงิน100 บาทเนี่ย40 บาทแรกเนี่ยหรือ 40% เนี่ยหมดไปกับรายจ่ายบุคลากร ไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนค่ารักษาพยาบาลบำเหน็จบำนาญ นะครับนี่ถือเป็นปัญหาเพราะเงินบำนาญได้พุ่งสูงขึ้น2 เท่าตัวในรอบ10 ปีที่ผ่านมา เงินบำนาญข้าราชการอยู่ที่ 1.4 แสนล้านแต่ปี 64 มาอยู่ที่3 แสนล้าน ปี 66 รัฐบาลของบไว้ที่ 3.22 แสนล้านและปี 2580 จะเพิ่มเป็นถึง7 แสนล้าน นะครับ ซึ่ง คุณพิธาก็ตั้งเป็นคำถามว่านี่คือเงินที่จะเป็นปัญหา ที่บอกว่าจะต้องมาหาทางออกกัน ตรงนี้แหละครับที่นำไปสู่การวิพากษ์วิจารณ์ เงิน งบประมาณ แผ่นดิน ปฏิเสธไม่ได้ครับผม ให้คุณผู้ชมเห็นภาพง่ายๆแหละครับ งบอบตเนี่ยงบเทศบาลเนี่ย ก็ประมาณ 40% เป็นงบรายจ่ายประจำ นะครับและงบที่เกี่ยวข้องกับบุคลากร ค่าจ้างเงินเดือน เบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญ แต่ถ้าเรามองแบบแยกส่วนแบบนี้เนี่ยเรามองว่ามันเป็นปัญหา ถ้ามองแบบแยกส่วนว่า 300,000 กว่าล้านอีกหน่อยปี 80 เนี่ยมันจะถึง 700,000 ล้านเนี่ยจะเป็นภาระทางงบประมาณแล้วมันจะไม่มีเงินเหลือมาพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ ถ้าเรามองแบบแยกส่วนมันเป็นปัญหาแน่นอน แต่ถ้าเรามองว่าถ้าเราไม่มองว่า คนที่รับบำเหน็จบำนาญเป็นข้าราชการ แต่มองว่าเขาก็เป็นประชาชนคนหนึ่งที่มีอาชีพเป็นข้าราชการเขาก็เป็นประชาชน เวลานักการเมืองพูดเวลาเขาพูดถึงประชาชนฟังดูพูดถึงประชาชนนี้ดีนะ เหมือนกับว่าเรารักประชาชนอะประชาชนที่รักพี่น้องประชาชนที่เคารพอะ แต่บางทีประชาชนก็ถามเหมือนกันว่าไอ้ที่บอกว่าพี่น้องประชาชนที่เคารพนะประชาชนคนไหนใช่ผมด้วยหรือเปล่าเพราะบางทีผมไม่ได้มีหุ้นส่วนไม่ได้มีส่วนร่วมหรือคุณก็ไม่ให้ความสำคัญกับประชาชนอย่างผมเขาก็ย้อนแย้งเอาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่าข้าราชการก็คือประชาชนคนหนึ่ง ที่เขารับราชการมาตลอดชีวิต บางคนเนี่ยเริ่มตั้งแต่ยังไม่ถึง20เลยนะ เป็นข้าราชการเล็กๆเมื่อก่อนเขาเรียก4 4 1ไล่กันขึ้นมาเนี่ยเป็นลูกจ้าง สอบได้ราชการ นะครับตั้งแต่เล็กๆรับเงินเดือนไม่กี่พันบาทจนกระทั่งเติบโตมา เป็นหลายหมื่นบาท นะครับมีเงินเดือนมีเงินประจำตำแหน่งแล้วแต่บางคนมีแต่เงินเดือนบางคนเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็มีทั้งเงินเดือนและมีเงินทั้งประจำตำแหน่ง พันก็เป็นอาชีพหนึ่งของประชาชน พอเขาเกษียณอายุเนี่ย เขาก็ได้รับการจัดสวัสดิการให้ที่เรียกว่าบำเหน็จหรือบำนาญ นะครับเบี้ยหวัด เขาจัดให้ นี่คือสวัสดิการที่รัฐจัดให้ กับคนที่ทำงานจนกระทั่งเกษียณอายุราชการหรือออกจากราชการ แต่วันนี้มีสสบอกว่าไอ้เงินเนี้ยมันเป็นปัญหา เอามาจ่ายให้กับ คนที่ไม่ได้ทำงานแล้วเกษียณจากงานไปแล้วเคยทำงานในอดีตเดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำงานแล้วเกษียณไปแล้วเหมือนกับไม่มีประโยชน์อะไรแต่เราต้องใช้เนี่ยปี66 320,000 กว่าล้าน อีกไม่ปีกี่ปีข้างหน้าถึงเป็น 700,000 ล้านเป็นภาระต้องแก้ต้องปรับต้องหาทางออก นี่เขาว่างี้นะ ไอ้จุดนี้ที่นำมาสู่การวิพากษ์วิจารณ์พอเจ้าตัวพูดแล้วก็พยายามจะแก้ลูกทีมลูกพรรคก็พยายามจะออกมาแก้เรื่องนี้แต่ก็ดูจะยิ่งแก้ก็จะยิ่งพันเพราะว่าตรรกะความคิดมัน คือคิดว่า เงินนี้มันเป็นเงินที่เป็นปัญหา แต่ไม่ได้คิดว่าข้าราชการก็คือประชาชนคนหนึ่งที่ รัฐจะต้องจัดสวัสดิการให้กับพวกเขาครับ จะรับบำนาญเนี่ยมันมีบำเหน็จกับบำนาญใช่ไหมครับ ข้าราชการจะรับบำนาญเนี่ยจะต้องรับราชการอย่างน้อย25 ปี ถึงจะมีโอกาสได้รับบำนาญ แต่ถ้าไม่ถึงก็รับแค่บำเหน็จ นะครับบำเหน็จนี่ก็จะมีการคิดคำนวณกันไปตามสูตรของเขาอะนะครับถ้าจะรับบำเหน็จเนี่ยนะครับสูตรบำเหน็จ ที่เขาคิดคำนวณไว้ นะครับก็คิดจาก ถ้าบำเหน็จนี่เงินเดือนสุดท้าย นะครับคูณกับปีอายุราชการ ถ้ารับบำนาญก็เอาเงินเดือนเฉลี่ย60 เดือนสุดท้ายมาคูณกับอายุราชการ ซึ่งขณะนี้ ตามข้อมูลก็คือข้าราชการที่เกษียณเนี่ยนะครับมีอยู่ไม่มากครับที่รับบำเหน็จบำนาญเนี่ย นะครับเพราะว่าตั้งแต่ปี 2540 27 มีนาคม 2540 เนี่ย ก็มีกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการที่เรียกว่ากบข.ขึ้นมาดูแลตรงนี้ครับเป็นการจัดสวัสดิการให้กับ ข้าราชการลูกจ้าง ตั้งแต่ปี 40 คนที่รับราชการนะครับและเกษียณแล้วก็มาถึงปี 40 เนี่ยนะครับวันนี้ยังมีชีวิตอยู่นี่ก็รับบำเหน็จบำนาญ นะครับหรือใครจะเป็นสมาชิกกบข.เขาให้สมัครแต่เป็นความสมัครใจแต่ว่าถ้าหลังจากนั้นมา 27 มีนา 40 เป็นต้นมาเนี่ยกบข.นี่คือบังคับสภาพบังคับ ใครเป็นข้าราชการก็ต้องหักเงินเดือนทุกเดือน หักเงินเดือนตัวเองทุกเดือน เดือนละ 3% เข้าไปในกองทุนกบข.ในขณะเดียวกันรัฐก็ จ่ายสมทบให้ 3% คุณจ่ายของคุณเข้ากองทุน 3% รัฐจ่ายสมทบให้ 3% รวมกันเป็น 6% นะครับเอาเงินนี้ไปไหนครับกบข.ก็เอาเงินนี้ไปลงทุน ไปซื้อหุ้นดีๆไปลงทุนซื้อหุ้นดีๆได้ผลประกอบการมาก็มาจัดสวัสดิการให้กับสมาชิก เนี่ยคือรูปแบบที่เขาดูแลคนเหล่านี้ และที่สำคัญที่สุดนะครับคุณผู้ชมครับถ้าเรามองแบบแยกส่วนว่าข้าราชการเนี่ย นะครับ ที่บอกว่ามีประมาณ 800,000 คนนะที่ผู้อภิปรายพูดถึงเนี่ย ข้าราชการมีอยู่ประมาณ 12 ประเภท ข้าราชการพลเรือนข้าราชการครูทหารตำรวจอัยการศาล นะครับศาลปกครองศาลยุติธรรมนะครับ ข้าราชการรัฐสภาอะไรเงี้ยนะครับมี 12 ประเภท นะครับเขาก็มีระบบสวัสดิการของเขา นะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นสวัสดิการที่รัฐ จัดให้ แล้วจะไปมองเฉพาะว่าสมมุติว่าข้าราชการเนี่ยที่รับ เบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญเนี่ย สมมุติว่า1 ล้านคน สมมุติว่า1 ล้านนะ แต่อย่าลืมนะครับใน1 ล้านคนเนี่ย เขายังมีพ่อ แม่ เห็นไหม1ข้าราชการ1คนเนี่ย สิทธิสวัสดิการที่รัฐจัดให้เนี่ย1ข้าราชการ1คนพ่อเขาได้แม่เขาได้ ถ้าเขามีสามีหรือภรรยาได้สามีหรือภรรยา ถ้าเขามีลูกได้ลูกอีกไม่เกิน3คน นี่คือสวัสดิการที่รัฐจัดให้ ในการดูแลประชาชน นะครับให้มีชีวิตอยู่นะครับทั้ง การรักษาพยาบาล เป็นผลประโยชน์ที่ให้กับประชาชนผมจึงบอกว่าอย่าไปแยกว่าเขาเป็นข้าราชการ แต่ให้มองว่าเขาเป็นประชาชน เมื่อเขาเป็นประชาชนเนี่ยมันก็คือสิ่งที่รัฐจะต้องดูแล ก็เหมือนชาวบ้านทั่วไปอะครับ วันนี้ที่รัฐจัดให้สวัสดิการประชาชนก็คือ ถ้าเป็นพนักงานประกันสังคมบริษัท ทำงานประกันสังคมหักเงินเข้ากองทุนประกันสังคมรัฐก็เติมให้เข้ากองทุนประกันสังคมบังคับให้นายจ้างต้องเติมลงเข้าไปด้วยเป็น3ส่วนเป็นไตรภาคี แต่ละปีเนี่ยอย่างประกันสังคมเนี่ยปีงบ66เนี่ยรัฐก็จัดเติมเงินไปให้เข้าไปในกองทุนประกันสังคมให้กับสมาชิกประกันสังคมเนี่ย ถึง 48,000 ล้าน นะครับนี่ที่รัฐจัดให้ 48,000 ล้านให้กับผู้ประกันตนในประกันสังคม 24,340,000 กว่าคน นี่คือที่รัฐจัดให้ ถ้าเป็นชาวบ้านโดยทั่วไป นะครับก็ไปจัดสวัสดิการให้ อย่างบัตรทองอย่างนี้เป็นต้น บัตรทองค่ารักษาพยาบาลให้กับพี่น้องประชาชนก็จัดบัตรทอง จัดบัตรทองวันนี้ตั้งงบประมาณไว้ทั้งสิ้น 160,000 กว่าล้าน นะครับอันนี้ก็เป็นสวัสดิการให้ประชาชน จัดสวัสดิการให้กับเด็ก อายุ ตั้งแต่แรกเกิดถึง6ปี นะครับอันนี้เขาก็ตั้งงบประมาณไว้ให้ นะครับที่จะจ่าย 16,321 ล้าน เรียนฟรี15ปี10 ล้าน 7 แสนกว่าคน ตั้งไว้ 79,151 ล้านเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ11 ล้าน 30,000 คน นะครับตั้งไว้ 87,580 ล้านการปรับปรุงบ้านพักผู้สูงอายุอีกหมื่นหลัง225 ล้านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับอีก 35,000 ล้าน 33.45 ล้านคนนี่ที่ก็ตั้งไว้ นี่คือสวัสดิการที่รัฐจัดให้ครับ ก็ถือว่าเป็นมองเป็น ต้องมองเป็นระบบสวัสดิการไม่ใช่ว่ามองให้เป็นปัญหา แล้วพยายามจะตัด ตรงนี้อ้างว่ามันเป็นภาระไม่มีเงินเหลือไปพัฒนาประเทศไปพัฒนาเศรษฐกิจ วันนี้เขาเลยย้อนแย้งไง ว่าถ้าจะตัดบำเหน็จบำนาญข้าราชการก็ต้องไปตัดบำเหน็จบำนาญของสสสวด้วยไหม เพราะสสสวนะทำงานแค่2 ปี 3 ปีก็ได้รับบำนาญแล้ว อย่างน้อยต่ำสุดก็ 14,000 มากสุดรับ 70% ก็ 40,000 กว่าเกือบ 50,000 บาท แต่ข้าราชการต้องทำงาน 25 ปีเป็นอย่างน้อยถึงจะได้รับบำนาญ เพราะฉะนั้นถ้าพูดไม่คิดหรือคิดไม่ครบก็เป็นปัญญาอย่างนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ